เอามา เอามา เอามาเร็วๆ จะเล่นไหม จะเล่นไหม ไม่แย่งอ่ะ พ่อไม่แย่ง พ่อไม่แย่งเลย เอามา เอามา พ่อไม่แย่งเลย จะให้ดีๆ ไหม จะให้ดีๆ ไหม ไม่แย่ง ไม่แย่ง พ่อไม่แย่ง เออ เนี่ย วางใส่มือเนี่ย มา มาวางใส่มือ มาเลย วางใส่มือนี่ วางใส่มือนี่ ไม่แย่ง ไม่แย่ง พ่อไม่แย่ง พ่อไม่แย่ง วางใส่มือ วางใส่มือ วางเลย ไม่เอา พ่อไม่ล้วงปาก พ่อไม่ล้วงปาก วางใส่มือนี่ วางใส่มือนี่ ไม่เอา พ่อไม่ล้วงปากอะ พ่อไม่ล้วงละ ไม่ต้องเลย ไม่ล้วงปาก เอานี่มาวางใส่มือนี่ มา มาดีๆ วาง มาวางใส่มือ ไม่เอา ไม่แย่ง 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 วางใส่มือ ไม่ต้องเลย <laughs> ไม่ต้องเลย วางซะดีๆ ไม่ล้วง ไม่ล้วง พ่อไม่ล้วงปาก ปล่อยเลย พ่อไม่ล้วงเนี่ย พ่อไม่ล้วง พ่อไม่ล้วงปาก วางเลย มาเลย พ่อไม่ล้วง พ่อไม่ล้วง มา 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 เอามา จะเล่นไหม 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 วาง วาง วางใส่มือ วางใส่มือดีๆ ไม่เล่นก็ได้ ไม่เล่นก็ได้ มา เอามานี่ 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 มาวางใส่มือนี่ วางใส่มือนี่ วางใส่มือนี่ วางไม่วาง วางไม่วาง ไม่เอา พ่อไม่ล้วงปาก นี่ เป็นไงล่ะ เอามานี่เร็ว เพื่อนมาแล้ว เร็วๆ เดี๋ยวเพื่อนแย่ง มาเร็วๆ เดี๋ยวเพื่อนแย่ง มา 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 เอามาเร็ว เดี๋ยวเพื่อนแย่งเร็ว เอามา มา มา มาวางใส่มือนี่ อย่าไปซ่อนดิ มา จุย